ป๊าป๊าแสนแม่ สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรคะ
เออวันนี้เรามาทำอะไรก็ไม่รู้ครับ
อ่ะ
<laughs>
อ๋อทำอุกกาบาต
เร็ว ทำอุกกาบาตอ่ะนี่ชุดก่อนทำเรามีใส่ชุดนะ
อ่ะ เอออ่ะว่าจะใส่ชุดก่อนค่ะ
อ่ะใส่ชุดก่อนนี่เด็กนี่
หนูอันนั้นมันต้องไปไว้ข้างหลังค่ะ
นี่ เวลาหันมาเวลาหันมานี่แขนแขน
อันนี้ข้างหน้า เออ
โอ้โห
ข้างหน้า โอ้แขนยาวเชียว
มันไม่ถึง
ดูแขน
แขนมันยาวอยู่
แขนยาวมาก
ใส่กลับด้านลูกครับ
เวลาผิดข้างค่ะ
เออ
ใส่ถุงมือ ใส่ได้ไหมลูก โอ้โห นิ้วจะถึงไหมนะ
โอ้ น้อยเลย
นิ้ว นิ้วไม่น่าถึง
เดี๋ยวเวลาทำเสร็จแล้วมือแขวน
ก็ได้ นะครับเอาใช้
ตอน
อย่างนี้ลูก
มือได้ด้วยเห็นไหม
นี้ช่างกำลัง
เสร็จแล้วเป็นมือเรา
สอนเราใช้
แขวนมือเดียว
มือนะ
อุปกรณ์ต่างๆในการ
นะครับใส่
ใช
ทำลาย
ถุงมือทำแบบนี้
่
บนปูนซีเมนต์นะคะ
ได้นะ โอเค
อืม
ใช่
อันนี้
อ่าประมาณนี้แค่นี้เราก็จะสร้าง
อุปกรณ์ของเราไหนโชว์อุปกรณ์ดิ
ได้ค่ะ
ลายผนังได้
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ไป
เจ็ดแบบแล้วนะครับเจ็ดแบบเลยนะ
ทำได้หลายอย่างมากหลายแบบมาก
อ่าต่อไปเดี๋ยวจะต้องเป็นตาของการของน้องๆแล้วนะครับที่
มาแล้วอันนี้เขาเรียกว่า
นี่
ปูน texture นะคะ มันจะมีความยืดหยุ่นกว่า
นี่มาแล้วนี่
ปูนซีเมนต์ธรรมดาทั่วไป
โอ
มันจะไม่แตก
้ นี่เนี่ย
ไม่กระเทาะ หนูค่อยๆค่อยๆมันมันหนาไปหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวรอนะคะ ขอปูนอันหนึ่งยังไม่ได้
มันหนาไปหรือเปล่าหนู
ทำลายไหนเลยใต้เสร็จแล้วก็
นี่ขอบคุณครับ
ค่อยแต่งลายนะคิดก่อนทำลายไหน
โอ้โห
นี่ค่ะมาโอเค
ไหล ไหลแวว
ชื่อลายบาติกอ่ะน้องก็
เปิดขึ้นนะ
หนูเวลาหนูทำอ่ะ
ทาได้
หนูปาดปาดปาดอย่างนี้ออกก็ได้
นี่อ่าหมดแล้วครับ จิ้มเลย
จิ้มนิดเดียว จิ้มนิดเดียวแล้วก็ปาด
ระบายเลยค่ะ
นี่วาจามาแล้ววาจามาแล้ว
จิ้มไปเลยแล้วระบายเลยระบายยังไง
จะทำสี โอ้โห
โอ้โห
ได้ดูที่เขาสาธิตปะเนาะเมื่อกี้
เอาเยอะๆไปเยอะค่ะ
อ่าเต็มแผ่นแล้วลองอยากได้ลายอะไรครับทำจริงเลย
ไป โอ้โห อ่ะเยอะๆค่ะ
เออ
อ่าทำสอนตัวอย่างไปแล้วลองทำจริง
เยอะๆไป อ่ะใต้เลย
เขาสอนทำมาหลายลายมาก
สองข้างค่ะโอเค
แล้วก็ใช้อุปกรณ์ต่างๆ
เลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแปรงหรือเป็นที่เหมือนหวีที่เป็นซี่ๆทำลาย
เออ หมุนหมุนเหรออ๋อทำหมุนหมุนเหรอใช่ไหม
เป็นลายพัดลายอะไรอย่างนี้ หรือว่าจะใช้เป็นฟองน้ำก็ได้
เออเอาจิ้มไปจิ้มอีกจิ้มอีก
อันนี้คือลอกช่างเขาใช่ไหมคะ ว่าเขาก็มีพระอาทิตย์ เราก็ต้องมีพระอาทิตย์
โอ
เอ้ อ
เป็นรูปอะไรรูปหัวใจเลยไหม
เออป๊าป๊าขอดูอันนั้นหน่อยสีเขียวๆอ่ะ นี่
ของเวลามีอันหนึ่ง
เขาจะมีอันนี้เอาไว้ทำลาย
เวลาเขียวๆของเวลาอยู่ไหน
ลายแบบปาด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  ก็จะได้เป็นซี่ๆ
อันนี้หนูลืมไปแล้วอ่ะ
อันนี้เป็นยางนะ
อ่าไปใต้เต็มแล้วก็สร้าง texture ได้เลยครับเราเรียกว่า
นี่
เอา
สร้าง
เวลา
มือขวาดีกว่าไหมคะ
เวลาทาทั้งอันก่อนก็ได้ลูก
นี่เห็นไหม เออทาให้เสร็จก่อน
ทาทั้งอันเลย
หนูต้องทาเหล่านี้ให้เสร็จก่อนแล้วหนูค่อย เออ นี่เห็นไหม มันจะเป็นลาย อันนี้คือมันยังไม่แห้ง เราก็สามารถแบบแก้ได้ นี่
มือมือไปโดนแล้วนะ
เออหนูก็อย่าทำเนี่ยแสดงว่าอันนี้ทำไมหนูทำเยิ้มเกิน
ได้ครับ
ไม่ได้อันนี้ไม่ต้องทาอันนี้มันไว้ทำลายหนูปาดออกเนี่ยปาด ปาด
โอ้ย
นี่ เสริมสร้างจินตนาการดูคนนั้นเป็น เป็นอะไรนะเป็นก้อนเลยดูดูอ่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โหจับไม่ได้ค่ะ
แปะแล้วแปะแปะ
ไม่ใช่เอามือเลยเหรอ
ได้มือ
เอามือไว้ทำอย่างอื่นก่อนลูก เก็บมือไว้ทำกิจกรรมอื่น
แปะเลยแปะ
โอ้ยเดี๋ยวมันระวังกระเด็นใส่นะ
ระวังตาย
ยิงไม่ต้องยุ่งของน้องทำของตัวเองให้มันเต็มแผ่นค่ะของตัวเองยังไม่เต็มแผ่นเลย
แปะเลย
เอาเร็วๆทำดีๆไม่ไม่ไม่สาดนะไม่สาดนะ
เยี่ยมเออเยี่ยม
แปะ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 อะไรลูก
หมุนได้
เออน่ะทำให้เป็นขรุขระเนี่ยแล้วข้างบนหนูไม่ทำเหรอลูกทำให้เต็มแผ่นเลย
ใช้ฝึกความอดทนของเราว่าเราจะทายังไงนะให้มันทั่วนะครับ
อันไหนคือสีขาว
ใช่เราเห็นสีขาวใช่
ลูกสาวลูกชาย
อ่า
เดี๋ยวบอกช่างเดี๋ยว
ไม่ตั้งใจฟังเลย
สีขาวจะหายไปเลย
ไม่ตั้งใจฟัง
ถ้าทาเสร็จแล้วก็ยกมือได้เลยว่าเสร็จแล้วจะได้ไปดูว่าสีขาวนั้นเสร็จ
จับมือขวาจับไว้ โอเค
ชิ้นนี้เขาเอาเข้า
ทั่วเลยนะโอเคไหม ทั่วเลย
ทำได้เลย ทำไปแล้ว
เนี่ยของนี้ อันนี้แหละ
ลุงช่างทำไปแล้ว
ทำหนามาก
ได้ได้ครับแต่อาจจะได้แค่ประมาณเซนเซนกว่าๆ ใช่ เพราะมากกว่านั้นอาจจะแตกนิดนึง ครับผม อ่า มีใครขอความช่วยเหลือไหมเอ่ย อ่าไม่มีเก่งกันทุกคนเลย
เออ เออเอออันนี้ค่อยสวยหน่อย
หนูเรียนศิลปะไม่ค่อยสวย
ว่าจะไหวไหมลูก จะซ้ายหรือจะขวาหนูอะมือ
แล้วตรงตรงนี้มันระบายยาก
เออ
ไปไปครับ
เออเก่งมากนะ ยาเนี่ยแล้วนี่ โอเค
เออใกล้เสร็จแล้ว
โอเค อะไรก็เจอ โอเค
มันก็ใช้ได้แล้ว
มีพักเบรกด้วยกินสาหร่ายไปคนละกี่อันละคะ สองห่อแล้ว นี่มีน้ำมีขนม ให้เด็กๆด้วยนี่ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อื้อหือเด็กๆมากินกันใหญ่เลย อื้อหือ
เขามีเสื้อกัน
อ่า
ทาไปเลยลูก ทาไปเดี๋ยว จุ่มสีหน่อย จุ่มสีหน่อย เอาสีอื่นบ้างไหมคะ มันคนละสีกันนี่นา
อันนี้มีสีเข้มด้วยนะอ่ะ
เออ เวลาอย่า
สีเข้มด้วย
เดี๋ยวอย่าไปจุ่มนะ เอาทาก่อน ทาก่อน
ก็จะทา
ไอ้สีเข้มอยู่ตรงนี้ครับ
ครับก้อนหินสีส้ม สีดำ น้ำตาลเข้ม น้ำตาลอ่อน อ่าหรือเราจะ สลับสีครึ่งหนึ่ง เราสามารถทาสองสีให้มันซ้อนกันได้
เฮ้ยอย่าจะ
ทาไปเบาๆ
ขอสีน้ำตาล
ทาเบาๆไปเรื่อยๆเลยครับ
อ่าแล้วมันสีมันก็จะมีการเหมือนก้อนหินจริง
แล้วสีดำหายไปหมด แค่ของน้องจับ
เดี๋ยวพอเดี๋ยวพอแห้งนะครับสีมันจะเข้มขึ้นประมาณ
ลงสีเสร็จมากินขนมต่ออีก กินขนมมากกว่าทำกิจกรรมอีกอะเนี่ย ไหนเวลากินอะไรคะ
เดียวครับ
กล่องที่สองแล้วนะเนี่ย
การกินน้ำเกลือด้วยเหรอ
ไม่ไปถึงก็เย็นแล้วไง
อยากดื่มมากกว่า
เดินลงไป
อันนี้คือที่มืออาชีพเขาทำกันนะ เป็น พื้นผิวดวงจันทร์ นี่
อ่านเข้าตู้เล่นที่มันจะมีอยู่ข้างใน
มาลองซูมออกไป นี่มาใจยืนกันไปละ ดูซูมออกไปให้เห็นดวงจันทร์เลย เห็นทั้งดวงเลย
มองไม่เห็นนะ นี่เขาทำเป็นดวงจันทร์
เป็นหูหิ้วเดี๋ยวปลูกหูหิ้วกลับพี่
ดูนะดูนะ สนุกไหมคะ สนุกไหม
มากที่สุดในโลก
โอ้โหเวอร์มาก สนุกไหมคะ เออ เก่งจังเลย
ใครใครชอบมาที่นี่บ้านบ้านเพื่อนหนู
เขาจัดทำเวิร์กช็อป นี่ที่เรา ระบายสีกัน
ใช่
ไหน ทำเป็นเป็นอยู่นี่
มียกทีม
เป็นอยู่ไหนครับจำได้เปล่า
ไปลูกเลยลองกีเลย
ปั้นปั้น
ปั้นหนึ่ง ถอยหลังเลยถอยหลังเลย
เขาค่ะ
ของพี่แล้ว
<laughs> ผลงาน โชว์ผลงาน เออ
อันนี้ของหนู แล้วไหนมาจานี่ของหนูอันนี้
เอ้ย ระวังโดนหน้า นี่ ผลงานของเด็กหญิงวาจา ไหนดูซิโอ้โหหมุนหมุนนะหมุนหมุนนี่ เอออ่ะถือไว้ค่ะ โอ้โห
อ่ะครับ
อ่ะโชว์ผลงาน
สีอะไรครับเวลา
ส้มครับ
เออ เอาไปใส่ดินสอ มันจะเลอะเสื้อไหมล่ะคะ มันเปียกอยู่ โอเค ว้าว
เวลาไม่วางบนหัวน้อง
ไปของเอามา อบรมเลยอบรมอะไรวะ
อ่ะ bye bye หน่อยแล้ว bye bye หน่อย จะ bye bye ค่ะ
อ่าเรียบร้อย